ต่อไปมาดูข้อ 72 ครับผม 72 เรื่องอะไรเนี่ย เป็นข้อสอบตำรวจ 67 เหมือนเดิมนะกำหนดให้ a เป็นจำนวนจริง ให้แผนภาพต้นใบมา โห ง่ายไหมง่าย แต่ทำวิธีนี้ให้ดูก่อนเนาะ ตัวนี้มัน 15 และไอ้ตัวเนี้ยคือหลัก 10 ตัวเนี้ยคือหลักหน่วย ถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำจริงๆเนี่ยเขาก็จะทำแบบนี้เป็น 150 เนาะ เป็น 153 เป็น 155 โอเค ตัวนี้เป็น 160 แล้วก็ไม่รู้แหละ ไอ้ตัวนี้คือ a ก็คือบวก a ไว้ แล้วก็ 165 แล้วก็ 167 แบบนี้ แล้วก็ 175 ถูกปะโจทย์บอกว่าเป็นอะไรครับ ความสูงเฉลี่ยของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเท่ากับ 161 แสดงว่าตัวนี้คือ x bar ถูกไหมแล้วมัธยฐานเนี่ยเม็ดเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าทำวิธีจริง วิธีจริงนะ วิธีจริงเนี่ยเราก็จะต้องมาใช้ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ถูกปะ x bar เราคือ 161 sigma x เนี่ยเราก็ต้องจับตรงนี้มาบวกกันครับ 150 บวก 153 บวก 155 บวกไปเรื่อยๆถึง 175 ถูกปะแล้วก็หารด้วย n n มีกี่ตัว ก็นับเลยครับ 2 3 4 5 6 7 ตัวถูกปะเราก็จะหาร 7 ทำแบบนี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้ ถูกปะแต่เลขมันเยอะไหมเยอะ เยอะ ถูกปะเพราะฉะนั้นเราจะลัดวิธีคิดนิดหนึ่งครับ เราจะลัดวิธีคิดนิดหนึ่งแต่ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n เหมือนเดิมนะ เราจะได้ 161 ถูกปะเราจะต่างกันที่ sigma x ครับ ดูนะ ไอหลักหน่วย พี่จะเอาหลักหน่วยตรงเนี้ยมารวมกันทั้งหมด เป็นเท่าไหร่ครับ ช่วยพี่คิดเลขเลย เป็น3บวก5เป็น8ถูกปะหรือตรงนี้เป็น10ก่อนก็ได้ ตรงนี้7กับ3เป็น10เป็น20แล้ว เป็น25ถูกปะแสดงว่าเราได้25ครับบวก a แบบนี้ แล้วตรงนี้เราดูครับ มันคือ150 3ตัวมันคือ450ถูกปะโอเค ตัวนี้คือ16ถูกปะ160 3ตัวมันก็คือเท่าไหร่ครับ480ถูกไหมแล้วก็170แค่ตัวเดียว มันจะทำให้เราคิดเลขได้ไวขึ้นถูกไหมหาร7โอเค จากการที่เราต้องไปตั้งอย่างเงี้ย ไอ้แบบเนี้ยเสียเวลา เราก็จะได้อะไรครับ7ขึ้นไปคูณก็คือ7 1 7ครับ7 6 42ครับทด4 7 1 7แล้วก็เราจะได้เป็น11เท่ากับเท่าไหร่ครับอ่ะทีนี้คิดเลขปกติเลยเป็น5ไม่มีเป็น5โอเคเป็นเท่าไหร่ครับเป็น2ไปรวมกับ8เป็น10 15 15เป็น22 22ทดไปเป็นเท่าไหร่ครับเป็น6เป็น10เป็น11บวก a เพราะฉะนั้น a เนี่ยเราก็จะได้2นั่นเอง เมื่อ a เป็น2ปุ๊บแสดงว่าไอ้ก้อนเนี้ยมันก็คือ160บวก a คือ162โอเคป่ะ โจทย์หามัธยฐานเป็นไงข้อมูลใจดีมากเรียงมาเลยอะ150 153 155 162 165 167แล้วก็175มัธยฐานมันคือตรงกลางครับน้องก็ตัดเลยสมมติพี่เอาเปลี่ยนสีดีกว่า สมมุติพี่ตัดหัวไป2ตัวพี่ก็ต้องตัดท้ายไป2ตัวถูกปะตัดหัว2ตัวตัดท้าย2ตัวแสดงว่าตรงกลางก็คือไอ้ก้อนนี้เลย162ครับเป็นคำตอบ เก็ตไหมเก็ตไหม เรียบร้อย โอเคข้อ72ครับผม เคลียร์เนาะใครอยากได้เทคนิคดีๆเนี่ยมีคอร์สติวเทพคณิตเตรียมทหารก็ลองไปดูได้เลยเนาะจะทำให้น้องทำข้อสอบได้รวดเร็วขึ้นอีกเยอะเลย เพราะว่าทำข้อสอบอย่างเดียวเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ทำเร็วอย่างเดียวเนี่ยทำไม่ทันนะต้องทำให้ถูกต้องแล้วก็ทันเวลาด้วยโอเคป่ะเคลียร์เนาะเคลียร์เนาะอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ